มีวินัยนะแล้วก็มี
ไม่แต่ลูกชายผมมันอยากเป็นมันจบแซนเดอร์ส
พร้อมครับ ไอ้คนนั้นเดินหน้าพี่เดินหน้ามานิดนึงโอเคครับ
อันดับแรกอัญเชิญ
ลำดับที่ 18 นางสาวธัญ 44 นางกัญจนาศรีนภ 50
ครับก็จริงๆต้องย้อนกลับมาเรื่องของการให้รางวัลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึก ดีมากๆเลยเพราะว่าครอบคลุม ทั้งประเทศทุก ภาคส่วนของสังคมนะครับ ฉะนั้นในส่วนที่รายการนี้ตอบโจทย์เรื่องของการให้ความรู้เข้าถึง คนพิการโดยเฉพาะนักกีฬาคนพิการเนี่ยแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นคือครอบครัวผู้เกี่ยวข้องของ นักกีฬาคนพิการทุกคนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ทำให้สังคมเข้าใจ ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับฉะนั้นก็ จากการที่มีรางวัลหลากหลายมากและอย่างที่ผมเรียนว่ามาจากทั่วประเทศจากทุกภาคส่วนเนี่ยมันสะท้อนว่าจริงๆแล้ว ทุกคนมีบทบาทที่จะพัฒนาสังคมไปด้วยนะครับไม่ว่าจะมาจากด้านไหนรายการของเราก็เน้นเรื่องของกีฬาคนพิการแต่ก็เข้าถึงชีวิตของพวกเขาด้วยแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับเขาครับ ทุกคนเดี๋ยวนี้ รู้แล้ว เข้าใจแล้ว เข้าถึงแล้วกับ ผลงานก็ดีความต้องการก็ดีของนักกีฬาคนพิการ นะครับฉะนั้นอย่างที่ผมเคย พูดมาหลายครั้งแล้วหลังๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเวทีไหนก็ตามถ้าพูดถึงกีฬาประเทศไทย จะไม่สามารถอดพูดถึงกีฬาคนพิการได้นะครับจะด้วยผลงานเราก็ดี จะด้วยจากสิ่งที่เราช่วยกันทำนะครับ จนเป็นที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับของคนไทยเกือบทั่วประเทศฉะนั้นผมก็ว่า สิ่งที่ผมในฐานะประธานมาจับอยู่เนี่ยผลักดันมาตลอดก็น่าจะเป็นอะไรที่ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ